มาดูเครื่องที่ลูกค้าแจ้งอาการเปิดติดไม่มีภาพนะครับ มาดูวิธีการตรวจซ่อมว่าเช็คยังไงนะครับอ่ะถ้าลูกค้าแจ้งว่าเปิดติด มันก็คงติดแหละ แต่ว่า ถ้าเราเสียบอะแดปเตอร์แล้วเนี่ย เครื่องยังไม่ on เนี่ยง่ายๆที่เราจะต้องทำคือวัดไฟที่สวิตช์ครับอ่ะง่ายๆอ่ะไฟที่สวิตช์น่าจะอยู่บริเวณนี้ครับเพราะมันเป็นแผง connector ไปทางนู้น ลองวัดไฟดูนะครับ ตัวไหนมีสามโวลต์ขึ้นมาก็เป็นไฟสวิตช์แหละ เดาคร่าวๆนะครับ ก็มีประมาณ สองขานี้ประมาณนี้นะครับ จริงๆแล้วไม่แน่ใจเราก็ trig on เอาก็ได้ครับ อ่ะเรา trig on ดูก็ได้มันไม่เสียหายหรอก ปรับเป็นย่านไดโอดนะครับ สีแดงจับที่ ground เอาสายสีแดงนะจับที่ ground นะครับ แล้วก็มา trig on ตรงตำแหน่ง connector สวิตช์นี้นะครับ ตึ๊บ มีกระแสกินไหมไม่มีย้าย ตึ๊บ กินไหมไม่มีอาย้าย อ่ะอันนี้ตึ๊บอ้าวอันนี้ on ได้ไหม ตึ๊บไม่ได้อ้าวอันนี้ ตึ๊บอ๋อ อันที่สองจากซ้ายมาขวาแบบนี้ก็ได้ เรา trig ไปเรื่อยๆตัวนี้อ้าวเครื่อง on แล้วอย่างที่ลูกค้าแจ้งนะเครื่องมัน on แล้วกระแสมันค้างอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสี่เจ็ด จริงๆแล้วเราต้อง ไปวัดไฟตามคอยนะครับ ตอนนี้เครื่องมัน on ไปแล้ว แล้วก็กระแสมันต่ำเขาเรียกว่า มันกินต่ำค้างต่ำไม่ได้ค้างสูงนะถ้าค้างสูงนี่มีโอกาสที่ ซี พี ยู จะเสียนะครับ แล้วไฟมันจะครบ แต่อันนี้ไฟครบหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เครื่องมันก็อ่ะดับไปแล้ว ไม่รู้มัน on ใหม่หรือเปล่า อ๋อมันติดดับมันจะ on มาใหม่แบบนี้นะครับ เหมือนมันเช็ค อะไรสักอย่าง ส่วนใหญ่ติดดับเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับแรม อาจจะแรมเสียหรืออะไรเงี้ยอ่ะมันก็เป็นไปได้ครับ เดี๋ยวยังไงเราวัดไฟเก็บก่อนดีกว่า อันนี้น่าจะเป็น standby นะครับ standby สามโวลต์ห้าโวลต์ อันนี้น่าจะเป็นไฟเลี้ยงแรมครับอยู่ใกล้แรม อ่า อ่ะไม่มีไฟนะ โอเค ไฟเลี้ยงแรมไม่มีไฟแต่กินกระแส ศูนย์จุดสี่หก แต่ว่าไฟอย่างอื่นน่าจะมีนะ ไฟ ซี พี ยู สิ อ่า ตรง ซี พี ยู โอ้ยังมีไฟเลยตั้ง หนึ่งจุดเจ็ด นะ หนึ่งจุดเจ็ด โวลต์ไฟ ซี พี ยู มีนะครับ พี ซี เอช หนึ่งจุดศูนย์ห้า มีหรือเปล่า นี่ไง ไฟ หนึ่งจุดศูนย์ห้า อันนี้ไฟเลี้ยงการ์ดจอครับ ไฟเลี้ยงการ์ดจอก็มีครับ ศูนย์จุดแปดเก้า ศูนย์จุดแปดเก้า โดยประมาณ อ้าว ก็มีนะ ไฟเลี้ยงการ์ดจอมี ไฟเลี้ยง วิดีโอแรมการ์ดจอก็มีครับ อันนี้น่าจะเป็นแบตเตอรี่นะ จะมีไฟอยู่มาสามโวลต์รอแบต โอเค ก็มีไฟครบ แต่อาการติดดับเหมือน อ่า detect แรมไม่เจอนั่นแหละครับ อืม BIOS มีไฟอยู่แล้วเนาะ ขาแปดอ่าโอเคคร่าวๆนะครับ แต่ว่าไฟเรื่องแรมนะมันไม่มีเอาง่ายๆ แสดงมีปัญหาอาจจะเป็น พี ดี เอ็ม แรมเสียหรือเปล่า มีปัญหาตรงส่วนของชุดนี้มันลงกราวอยู่ด้วยอันนี้ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวเรา มาวัดเย็นเช็คกันอีกที แล้วก็มาเปิดวงจรไล่ถ้ามันไม่ช็อตนะ เดี๋ยวผมกลับไปวัดเย็น วัดย่านไดโอดก่อนนะครับ ดึงปลั๊ก แล้วก็ วัดกันช็อตก่อน เอ๊ะมันช็อตหรือเปล่าทำไมไฟไม่จ่ายเนี่ยวัดเป็นย่านไดโอดนะครับ ข้อจุดอื่นไม่ต้องวัดไดโอดเลย เพราะมันมีไฟหมด ตัวนี้ไม่ต้องไปวัดเห็นไหมค่าไดโอดมันก็สูงอยู่แล้วศูนย์สามสี่เพราะมันมีไฟไง มันไม่ได้ช็อตแต่ตรงเนี้ยมันช็อตลงกาวหรือเปล่าฮะ เต็ม max นี่ไง เนี่ยมันลงกาวอยู่เนี่ย มันลงกาวอยู่ อ่าเต็ม max เลย ไม่รู้แรมช็อตหรือเปล่าออกก่อนวัดทีสิ ออกยังช็อตอยู่ แสดงว่าไม่ใช่แรมที่ช็อต ไม่แน่ใจมีปัญหาอะไรนะครับจ่ายไฟเข้าไปดูก็ได้ ก็ ดี ดี อาร์ อะไร ดี อาร์ สาม แอล ก็ใช้ไฟประมาณ หนึ่งจุดสามห้า โวลต์ แทงเข้าไปโดยประมาณ จัดการเตรียมอินฟราเรด เตรียมแทงไฟนะครับ ตำแหน่งนี้ ง่ายๆนะครับ คอยมันลงกาวครับ เนี่ยครับแต่ถ้าวัดเป็นย่านโอห์มก็ได้ โอห์มได้กี่โอห์ม เทียบกาวก็ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด โอห์มเป็นไปได้เลย ต่ำเกินนะกราวเลยสนิทเลยนะครับเพราะฉะนั้น วิธีการซ่อมก็คือจ่ายไฟเข้าไปที่คอยนั่นแหละครับเดี๋ยวไฟมันจะพาเราไปหาตัวที่เสียนะครับแล้วเราจะได้คำตอบของเราเองนะครับระบบไฟต่ำเช็คที่คอยจบที่คอยเอาง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้น อ่ะเราจะแทงไฟเข้าไปที่คอยด้วยแรงดันประมาณ หนึ่งจุดสาม โวลต์โดยประมาณนะครับ หนึ่งจุดสามห้า ประมาณนี้ จี ดี อาร์ สาม แอล นะครับจ่ายไฟตรง ที่ หนึ่งจุดสามห้า วัดแรงดันเอาไว้นะครับเพราะว่าถ้ามันช็อตจริงๆอ่ะเวลาเราจ่ายไฟเข้าไปแรงดันเราจะตกครับ เพราะฉะนั้นผม จ่ายกับ ปากคีบนี้พร้อมกับ ปลายของ มิเตอร์ด้วยนะครับเพื่ออ่านแรงดันไปด้วยนะ เอาง่ายๆแบบนี้แล้วกัน ผมคีบ ground ตรงนี้ พร้อมกับเข็มมิเตอร์สีดำนี่เนี่ยคีบคู่กันเลยอ่ะ วันนี้พอคีบกับปลายเข็ม จะมีแรงดันขึ้นที่จอแล้ว หนึ่งจุดสามห้า เห็นไหม ถ้าผมจ่ายเข้า ground แบบนี้ แทงเข้า ground แรงดันจะตกเห็นไหม ก็คือมันช็อตไงแรงดันมันก็จะตก ถ้ามันไม่ช็อตแรงดันมันไม่ตกหรอกครับ อันนี้แรงดันมันตกหรือเปล่า เราก็แทงไฟเข้าไป ตรงไหนก็ได้นะครับ ตอนนี้กระแส ห้า แอมป์กว่า เยอะ เยอะจริงๆ ผมยังไม่ได้เตรียมอินฟราเรดครับ ผมก็เลยหยุดแทงไว้ก่อน แต่ว่าแทงดูแล้วกระแสมัน โอเวอร์มากครับ โอเวอร์จริงๆ ประมาณ หก แอมป์กว่านะ แต่ว่าไม่ใช่แรมช็อตแน่ๆนะไม่รู้อะไรเหมือนกัน อ่าลองดูครับ อ่ะมาแล้วจ้ะ อ้าว ความร้อนมัน อยู่ฝั่งนู้น เนี่ยครับ เนี่ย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 มันมันอยู่ตรงเนี้ย อยู่ตรงเนี้ยครับแต่มันอยู่ฝั่งนู้นครับความร้อนมันอยู่ตรงเนี้ย โอเค มัน อยู่ฝั่งนี้ อะไรที่อยู่ฝั่งนี้อ๋อ เป็น C ครับ C นั่นมันสีดำๆเห็นไหม ดำปึ๊ดเลย มันเป็น C C ที่ช็อตมันอยู่ฝั่งนี้ เออ จริงๆแล้ว เออเรามาจ่ายไฟเข้าฝั่งนี้ได้ไหมเนี่ย ก็ได้นะ ตัวคอยตัวนี้มันก็จะต้องมีเอ่อ มี MOSFET หรือเปล่า เนี่ย เนี่ยก็มี MOSFET อยู่เห็นไหม อืม มีนะ มี MOSFET อยู่สองตัวอยู่ฝั่งตรงข้าม อ่ะเดี๋ยวดูจากกล้อง microscope แล้วกันนะครับง่ายๆครับเดี๋ยวจ่ายไฟก็ตรงนี้แล้วก็ดูบริเวณเนี่ยเนี่ยความร้อนอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจ่ายไฟก็ด้านนี้ก็ได้ครับ อันนี้ part board นะครับเดี๋ยว ดูที่กล้องดีกว่า อ่าเนี่ยครับ มันเป็น MOSFET high drive แล้วก็ low drive นะคอยอยู่ฝั่งทางนู้นจะไม่ใช่คอยขั้น MOSFET ละสี่สิบเก้าอ่ะสี่สิบเก้ามันอยู่นี่ เพราะฉะนั้น MOSFET สองตัวเนี่ยเราดูนะตำแหน่งขา drain จะเป็น MOSFET high drive ที่ติดกับสี่สิบเก้านะ ติดกับสี่สิบเก้าแล้วตรงไหนเป็นขา drain ครับตรงนี้ไงอ้อมมาฝั่งนี้ในขา drain อ่า drain source แล้วก็มา drain แล้วก็ซอสตรงนี้จะลงกลางนะครับ เพราะฉะนั้นจุดร่วมระหว่าง drain กับซอสของตัวบนและตัวล่างเนี่ยนะครับไฟสูงเข้าตรงนี้ใช่ไหมสิบเก้าอันนี้ drain source drain source drain source จุดตรงซอสตรงนี้กับขา drain ตัวเนี้ย อ่ามันเป็นจุดที่ร่วมกับคอยครับเห็นไหมครับ drain source drain source เพราะฉะนั้น drain ตัวบน drain ตัวบนนะครับซอสจะมี mark เห็นไหม drain จะอ่า drain จะไม่มี mark นะครับ drain source drain แล้วก็ source มี mark อ่ะโอเค เพราะงั้น drain ตัวบนเนี่ย คือไฟสูง drain ตัวล่างเนี่ยคือไฟต่ำนะครับ เราไล่จาก ซี สิบเก้า ไง คอยขั้น MOSFET แล้ว ซี สิบเก้า C ที่ติด MOSFET คือ C ไฟสูง ถูกไหมเราเริ่มจากตรงนี้ปั๊บนี่คือ C ไฟสูงอยู่ติด MOSFET ตัวไหนที่ติดขา drain อ่าจะเป็นเป็นไฟสูง ถ้าติดขาซอสจะลงกาวครับ ตัวนี้เป็นเป็น low drive มันลงกาวนะครับ เพราะฉะนั้น drain source เพราะฉะนั้นเราจิ้มตรงนี้ได้หรือจ่ายไฟเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับ เช็คง่ายๆเช็คตรงนี้อ่า แทนที่เราจะไปเช็คที่คอยเพราะมันอยู่คนละฝั่งเนี่ย เราก็มาเช็คที่ขา drain ของ MOSFET low drive ก็ได้นะครับ อืมเดี๋ยวว่าเป็นย่านไดโอดแล้วกันนะครับ เดี๋ยวให้ให้ดูว่ามันช็อตจริงๆ ตัวเนี้ยมันต้องไม่ลงกาวนะครับมันขา drain มันลงกาวเห็นไหมครับ แต่ขาซอสนะมันจะลงกาวครับ อันนี้ก็ลงกาว อันนี้ก็ลงกาว เป็นไปได้หรือ เป็นไปไม่ได้หรอกครับ แต่ว่าจุดเนี้ยมัน เอ่อมันเป็นจุดแทงไฟ เอาแทงเข้าตรงนี้ดีกว่า แทงเข้าตรงนี้แหละ อ่ะ ดูว่าตัวไหนร้อน เอาเหมือนเดิมเหมือนเดิม อ่าแต่มาแทงไฟเข้าตรงนี้แทนนะครับ แทงไฟเข้าตรงนี้อ่ะวัดแรงดันไว้ด้วยอ่ะ ตอนนี้แรงดันอยู่ที่เท่าไหร่ หนึ่งจุดสามห้า ก็จ่ายไฟเข้าไปตรงนี้ ตรงนี้แหละนะครับ ตรงนี้แหละ อ่าแทงไฟเข้าไป กระแสมาน่าจะหกแอมป์เหมือนกันแหละนะครับ อ่าห้าแอมป์กว่าหกแอมป์ นี่อืม ความร้อนน่าจะประมาณ สี่ ตัวเนี้ย ที่เห็นความร้อนมันขึ้นนะใช่ไหม ผมไม่แน่ใจนะ ว่าตำแหน่งนี้หรือเปล่า เราลองใส่ฝักดูเนาะ อ่าละลายไหมละลายนะ ตัวนี้ละลาย อ่า center ก็น่าจะเป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้แหละ อ่าจริงร้อนปี๊ดนะ ก็คือตัวนี้ครับ โอเค เดี๋ยวเรายกออกแล้วมา recheck กันนะครับ ว่า มันใช่ไหม ก็เป่าออกไปเลยครับ อันนี้เป็นการซ่อมระบบไฟต่ำแบบ ง่ายๆนะครับ เรา เช็คที่คอย แล้วก็ดู power sequence นะครับ ก็คือลำดับไฟที่มันต้องมีอ่ะ อย่างน้อยมันต้องมีไฟที่คอยครบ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 อ่ะ ขนาด ศูนย์จุดสี่ แอมป์แล้วอ่ะ ใช่ไหม มันก็ต้องมีไฟครบ อันนี้ไฟตรงนี้หาย ตรงนี้หาย แล้วก็ก็ซ่อมได้ครับ ไฟแดงๆมันก็ต้องมีก่อน ไฟเลี้ยงแรมไม่มี พอไฟเลี้ยงแรมหายมันก็จะเป็นอาการติดดับนะไฟเลี้ยงแรมเนี่ยมันเป็นไฟ ที่สำคัญในลำดับแรกๆนะครับ มันหายไม่ได้ แต่มันหายเพราะอะไรอ่ะมันช็อตลงกาวอยู่ แต่มันดันทำงาน <laughs> มันดันทำงานปล่อยไฟชุดอื่นด้วยนะ แต่ดูร่องรอยแล้วก็ มันมีน้ำลงนะครับ เหมือนกันเหมือนลงบริเวณ อี ซี ด้วย เดี๋ยวให้ดูเนี่ยเนี่ยมีคราบบริเวณนี้นะอันนี้ต้อง clean ก่อนเนี่ยเช็ค อี ซี อีกทีนะ แต่ อี ซี มันก็พยายามจะปล่อยไฟเรื่องแรมแต่ว่ามัน เนี่ยเนี่ยมันไม่โอเคตัวนี้เดี๋ยวต้อง clean ตัวนี้ด้วย นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว clean ออกไปก่อน เดี๋ยวยังไงก็ มาเช็คละเอียดตรงนี้อีกทีนะครับ นี่ clean แทบไม่ออกเลยนะครับ เพราะว่ามันดำเลยเดี๋ยวมา clean ละเอียดอีกทีนึงนะครับเอาเอาคราบน้ำพวกนี้ออกไปให้หมดก่อน เอาผ้าออกก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวจะมา clean ละเอียดอีกทีนะครับเอาตัวนี้ออกไปก่อนแล้วก็ ตรงไหนที่เราออกไป ตรงนี้นะ ตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวเราออกไปก่อนแล้วเรามา recheck ที่ตำแหน่งคอยของเรามันเหมือนเดิมเนาะ ดูสิว่าหายหรือเปล่าเอางี้ recheck ตรงนี้ก่อนก็ได้ตรงตำแหน่งของ MOSFET low drive ที่เราเช็คกันเมื่อกี้ก็ได้ ตำแหน่งตรงนี้ว่ามันยังลงกาวอยู่ไหม ปี๊ดไหม ผมเป็นย่านไดโอดนะครับ ปึ๊บปี๊ดหรือเปล่า ลงกาวอยู่ไหม ตึ๊กเอ้ยไม่ลงแล้วหายแล้วหายแล้ว โอเค เดี๋ยว ตัดกล้องมุมสูงดีกว่า เอา มาดูมุมนี้แหละแล้วก็ ตำแหน่งตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ย อ้าว ทำไมค่าไดโอดในต่ำเอาไปโดนตรงนี้ อ่า ศูนย์จุดสองหนึ่ง ก็สูงขึ้นมาแล้วแหละแต่ไม่รู้ว่าไฟแรงแรม มันจะจ่ายไหม เอางี้ เราไม่มีแรมใส่ก็ไฟเลี้ยงแรมก็ปล่อยนะครับเพราะฉะนั้นยังไม่ต้องใส่แรมก็ได้ เห็นไหมปรับแรงดันขึ้นก่อนเป็น สิบเก้าโวลต์ เป็นยี่สิบโวลต์แล้วกันอ่ะ จ่ายไฟแล้วก็ลอง trig on ดูอีกทีว่า กระแสมันเพิ่มขึ้นมาไหมแล้วก็ไฟเลี้ยงแรมตรงเนี้ยมันมันมีไฟออกมาไหมแบบนี้ก่อนดีกว่านะ เอาละ ตัวนี้ standby เนาะมีนะ สามห้า ไฟเลี้ยงแรมตรงเนี้ยยังไม่มีหรอกเนี่ยยังไม่มีหรอกจนกว่าจะ on เครื่องนะครับงั้นเราไป on เครื่องก่อน ปรับย่านไดโอดนะ ย่านไดโอดแล้วก็ มา trig on trig ตรงไหนเนี่ย <laughs> อยู่ฝั่งนี้ เอาพลิกไปพลิกมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว งงเลยเมื่อกี้ trig on ตรง เมื่อกี้ trig on ตรงไหน ลืมเลยเมื่อกี้ อืม อ่ะมาเลยครับ ปรับเป็นย่านไดโอดสีแดงจับที่ ground เนาะ แล้วก็มา trig ขาที่สองจากซ้ายมาขวาเนาะขาที่สองนะครับ เมื่อกี้ผม trig ให้ดูเป็นขาที่สองเนาะ ซ้ายมาขวา trig โอเค เครื่อง on แล้วแล้วก็กระแสไปค้างอยู่ที่ อ่า ศูนย์จุดสี่ เหมือนเดิมฮะ ศูนย์จุดสี่ เหมือนเดิมแต่ว่าไฟเลี้ยงแรมเนี่ยมันปล่อยหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับมันมาค้างที่ ศูนย์จุดสี่ หรือว่ามันรอแรมเพราะเราไม่ได้ใส่แรมไง แต่ว่า ไฟมันจ่ายหรือเปล่าอันเนี้ยสำคัญมันจ่ายหรือเปล่าก่อน เอาจ่ายแล้วนี่ หนึ่งจุดสามเจ็ด นี่ไงมาแล้วมาแล้ว ที่มันค้าง ศูนย์จุดสี่ เพราะอะไรมันรอแรมไง มันรอแรม นี่ยังไม่ได้ใส่แรมไงอ่าก็มาค้างแล้วก็ติดดับติดดับวนอยู่นั่นแหละไหม เอาละ อืมใส่แรม ใส่ tester ไว้เรียบร้อยนะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามันติดขึ้นมานี่ต้องไป clean ใหม่นะเพราะ ตรงจุดนี้น้ำลงเยอะ เอาคร่าวๆก่อนเอาให้เครื่องติด tester ดังไปก่อนแล้วกันเนาะ อืม อีกทีอีกที เมื่อกี้ผมไม่ได้ใส่แรม test ให้ดูนะ ว่ากระแสมันจะค้างอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ถ้าไม่มีแรมประมาณเนี้ย มันเป็นกระแสรอแรมนะ trig on ตึ๊บอ้าวเรียบร้อยกระแสเพิ่มขึ้นมาแล้วนี่ไงเพิ่มขึ้นมาแล้ว ห้าเจ็ดห้าสอง ห้าสามขึ้นลงไหมเนี่ย ขึ้นลงไหม อ่ะมีขึ้นขึ้นโอ้ tester ดังแล้วด้วย โอเค เอาละตอนนี้เครื่องติดแล้วนะครับ อืมเดี๋ยวไปประกอบลอง นะไปลองอีกทีนึง แต่ไง clean ตรงนี้ก่อน clean ให้สะอาดแล้วประกอบลองก็โอเคแล้วครับ
เอาแบบนี้แล้วกันนะครับ ผมต่อแค่ ให้มีภาพก่อนแล้วกันเนาะเรื่องอื่นเดี๋ยวไป test กันอีกทีหนึ่ง ก็เดี๋ยว เอ่อ trig on เลย trig on ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ trig on แล้วก็ฟังเสียง tester แล้วกันนะครับ อ้าวไม่ได้ใส่ tester อ่ะเสียง tester มาแล้ว โอเค อ้าวภาพมาเรียบร้อยนะครับ โอเคเดี๋ยว เรื่องความร้อนเรื่อง Windows เรื่องอะไรเดี๋ยว test อีกทีนะครับ โอเค อ่าส่วนอื่นๆเดี๋ยว test อีกทีนะครับอันนี้ก็ให้เครื่องติดก่อนเฉยๆนะครับ